คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งร้อยบนนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ปี 64 จากสถิติจาก 15 งวดนะครับ เข้าต่อเนื่องเป็น 16 งวดนะครับ ขออนุญาตแก้ตัวเลขเลยนะครับ มาดูวิธีการคำนวณและเก็บสถิติร่วมกันครับ กดติดตามไว้ก่อนจะได้ดูนะครับ สูตรเข้าตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ ปี 64 นะ ที่ออก 045 037 2 ตัวล่างออก 95 นะครับ เรามาดู เราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่ 1 คูณด้วย 3 บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 หน่วยหน้าครั้งที่ 2 หน่วยหลังครั้งที่ 1 ร้อยหลังครั้งที่ 2 หน่วยหลังครั้งที่ 2 นะครับ ก็เป็น 0 คูณ 3 ก็คือได้ผลลัพธ์เท่ากับ 0 0 บวกด้วย 8 บวกด้วย 7 บวกด้วย 5 บวกด้วย 3 บวกด้วย 1 บวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากันเท่ากับผมไหม 20 24 ไหม 24 24 บวก 3 คงที่ 24 25 26 เป็น 27 ใส่ 7 7 บวก 4 คงที่ครับ 7 8 9 10 11 11 ใส่ 1 1 บวก 5 คงที่เป็น 6 นะครับ หลักร้อยนะ เรามาตามหาหลักร้อยกัน 16 พฤศจิกายน 64 ครับ ออก 32 032 761 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 032 761 2 ตัวล่าง 57 0 คูณ 3 ได้ 0 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 บวกด้วย 4 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ของคุณได้เท่าไหร่ คำนวณด้วยนะ ไม่ใช่ดูผมอย่างเดียวนะ ได้ 20 ไหม ตรวจสอบผมไปด้วย 20 20 บวก 3 เป็น 23 ใส่ 3 ถูกต้องไหม 3 บวก 4 คงที่ 3 4 5 6 7 ใส่ 7 7 บวก 5 คงที่เป็น 7 บวก 5 เป็น 12 ใส่ 2 ได้ 372 ในส่วนของหลักร้อย 1 ธันวาคม 64 ครับ 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ เลข 2 นี่หลักร้อย เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับ เรามาดู 0 คูณ 3 ได้ 0 บวกด้วย 0 อีกครั้งหนึ่ง บวกด้วย 9 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 บวกด้วย 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 19 ไหม 19 บวก 3 19 20 21 22 ใส่ 2 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 ใส่ 6 6 บวก 5 เป็น 6 บวก 5 คงที่นี้เป็น 11 ใส่ 1 ได้ 261 นะครับ 16 ธันวาคม 64 นะครับ ออก 639 235 2ตัวล่างออก 83 นะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 2 เห็นไหม เลข 2 เข้ามาจริง 16 ธันวาคม 64 เรามาดู 6 3 18 ก็คือ 8 บวกด้วย 7 บวกด้วย 9 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 37 ไหม 37 37 นะ 37 บวก 3 คงที่ 37 38 19 40 ใส่ 0 0 บวก 4 คงที่ได้ 4 4 บวก 5 คงที่เป็น 9 ได้ 049 นะครับ เรามาดู 30 ธันวาคมครับ ออก 819 068 2ตัวล่าง 36 นะครับ เลข 0 มาหลักร้อยจริงไหม ดูนะ คำนวณตามด้วย 30 ธันวาคม 64 นะครับ 30 ธันวาคม 64 83 818 26 83 24 ก็คือ 4 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 บวกด้วย 7 บวกด้วย 4 บวกด้วย 9 ได้เท่ากับ 34 เท่ากันไหม 34 34 บวก 3 เป็น 37 ใส่ 7 7 บวก 4 คงที่ 7 บวก 4 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 5 คงที่เป็น 6 ได้ 7 6 7 1 6 17 มกราคม 65 880 159 2ตัวล่าง 92 นะครับ เลขหลักร้อยรางวัลที่ 1 เห็นไหม เลข 1 เข้ามาจริง 17 มกราคม 65 880 159 2ตัวล่าง 92 83 20 818 826 83 24 ก็คือ 4 บวกด้วย 1 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขด้วย คำนวณชาวเลขก็ได้ บางคนชาวเลขไว ได้ 30 ไหม 30 บวก 3 เป็น 33 ใส่ 3 3 บวก 4 คงที่เป็น 7 ใส่ 7 7 บวก 5 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 ได้ 372 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 944 308 2ตัวล่าง 30 นะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 3 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 9 3 27 7 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 บวกกันได้เท่ากับ 28 ไหม 28 บวก 3 คงที่ 28 29 30 31 ใส่ 1 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 5 บวก 5 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 150 นะครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ออก 098 597 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 5 มาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 098 597 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลขหลักร้อยคือเลข 5 ใช่ไหม นี่เลข 5 มาจริง ดูนะ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 0 คูณ 3 ได้ 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกรวมกันได้เท่ากับ 22 มาดูสิ คุณดูสิ 22 22 บวก 3 22 บวก 3 เป็น 25 ใส่ 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 5 9 บวก 5 เป็น 14 ใช่ไหม ใส่ 4 ได้ 594 นะ 1 มีนาคม 65 ครับ ออก 061 905 2 ตัวล่าง 07 นะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 9 มาจริงไหม มาดู มาจริง 1 มีนาคม 65 ครับ เรามาดู 0 คูณ 3 ได้ 0 บวกด้วย 6 บวกด้วย 4 บวก 4 นะ บวกด้วย 4 บวกด้วย 6 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่ากับ 21 ไหม ลองคำนวณดู 21 บวก 3 21 บวก 3 เป็น 24 ใส่ 4 4 บวก 4 คงที่ได้ 8 ใส่ 8 8 บวก 5 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 ได้ 483 16 มีนาคมครับ ออก 737 867 2 ตัวล่าง 03 นะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 8 เข้ามา 16 มีนาคม 65 737 8 7 2 ตัวล่าง 03 7 3 21 ได้คือ 1 บวกด้วย 9 บวกด้วย 5 บวกด้วย 9 บวกด้วย 7 บวกด้วย 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 39 ไหม 39 บวก 3 เป็น 42 ใส่ 2 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 6 บวก 5 เป็น 11 ใส่ 1 ได้ 261 1 เมษายน 65 ครับ ออก 970 618 2 ตัว 10 เลข 6 เห็นไหมครับ 1 เมษายน 65 ครับ 970 9 3 27 7 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 บวกด้วย 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 0 บวกรวมกันได้เท่ากับ 32 ครับผมไหม 32 บวก 3 เป็น 35 ใส่ 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 9 บวก 5 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 ได้ 594 16 เมษายนออกอะไร 16 เมษายนออก 395919 เลข 9 เข้ามาหลักร้อยจริงนะครับ 16 เมษายน 65 339 ก็คือ 9 บวกด้วย 9 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย 9 อีกครั้งหนึ่ง แล้วบวกด้วย 3 ด้วยสูตรเดียวกันนะ บวกด้วย 5 บวกด้วย 8 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ 43 มาลองมาดูซิ 43 บวก 3 เป็น 46 46 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 5 ได้ 5 ได้ 605 2 พฤษภาคมครับ ออก 658 042 658 642 2 ตัวล่าง 09 เลข 6 เข้ามาหลักร้อยจริง 2 พฤษภาคมครับ 658 642 2 ตัวล่าง 09 6 3 18 ก็คือ 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 บวกด้วย 3 บวกด้วย 5 บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ได้ 33 ไหม 33 บวก 3 33 บวก 3 เป็น 36 ใส่ 6 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 5 คงที่ได้ 5 ได้ 605 16 พฤษภาคมครับ ออก 155 012 2 ตัวล่าง 06 เลข 0 มาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เห็นไหมครับ ต่อมา 155 012 2 ตัวล่าง 06 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกด้วย 7 บวกด้วย 6 บวกด้วย 0 บวกด้วย 2 บวกด้วย 6 บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 24 ไหม 24 บวก 3 24 บวก 3 เป็น 27 ปะ ใส่ 7 7 บวก 4 คงที่ 7 บวก 4 7 8 9 10 11 11 1 บวก 5 คงที่เป็น 6 1 มิถุนายนครับ เรามาดูนะ 1 มิถุนายนออก 319 196 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยจริงนะครับ เรามาดูนะ 3 คูณ 3 เป็น 9 9 เท่ากับ 9 บวกด้วย 7 บวกด้วย 9 บวกด้วย 3 บวกด้วย 6 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 30 ไหม 30 บวก 3 เป็น 33 ใช่ไหม ใส่ 3 ครับ 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 5 เป็น 12 ใส่ 2 16 มิถุนายน 65 ครับ ออก 361 807 2 ตัวล่าง 92 นะครับ 3 คูณ 3 เป็น 9 บวกด้วย 9 อีกครั้งหนึ่ง บวกด้วย 5 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่ากับ 32 ไหม ลองคำนวณดูนะ 32 32 บวก 3 คงที่เป็น 35 ใส่ 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 5 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 ได้ 594 นะครับ 1 กรกฎาคมครับ ออก 981 417 2 ตัวล่าง 61 นะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 4 ใช่ไหม นี่เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 9 8 1 4 1 7 2ตัวล่าง 6 1 นะครับ เรามาดูนะครับ 9คูณ 3 9 3 27 ก็คือ 7 บวกด้วย 7 บวกด้วย 2 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ 23ไหม 23บวก 3 23บวก 3 เป็น 26 ใส่ 6 6บวก 4ที่เป็น 10 ใส่ 0 0บวก 5 ได้ 5นะครับ ได้ 605